สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหมิวกับสามีนะคะกำลังเดินทางไปโปแลนด์นะคะเพื่อนๆค่ะเมืองสโกปาเน่นะคะเพื่อนๆนี่เลยจากบ้านเมืองเขาสวยมากเลยนะคล้ายๆโบราณบ้านเราอะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวจะยิ่งสวยมากๆเลยนะคะส่วนมากจะทำจากไม้นะคะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่เลยก็เส้นทางนะคะแบบเงียบมากเลยนะคะมีคนโบกรถพวกเราด้วยนะคะแต่ไม่กล้าไม่กล้าจอดให้ให้ขึ้นไปด้วยนะคะ ก็กลัวเนาะ เพราะว่ามันดึกแล้วนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีรถบัสอะไรเงี้ยนะคะผ่านเยอะนะคะเขาจะโบกเรานะโบกว่าเออเนี่ยติดไปด้วยได้ไหมเงี้ยแต่เห็นแต่แต่เราไม่ได้จอดนะคะ
Pane.
จะโกปานี่
Pane.
จะโกปาเน่ ภาษาฝิ่น มิวชอบบ้านเมืองเขาที่นี่มากเลยบ้านเนี่ย สวยนะคะเหมือนแบบโบราณสไตล์ทรงเหมือนแบบเหมือนวัดเลยอะเห็นไหมมันมีหลายชั้นมากเลยนะคะหนึ่ง ตึกหนึ่งอันอะมีตั้งสามสี่ชั้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหม เขาทำแบบหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยเออเนี่ยเป็นแบบเนี้ยสวยนะคะ ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอันนี้ครั้งแรกเลยนะที่ที่เห็นเห็นไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ทรงจั่วเห็นไหมเนี่ย เออแปลกตาดีนะคะ โบราณสไตล์ นี่เลยนี่เห็นไหมเนี่ยเป็นตึกเหมือนบ้านเรามันก็จะเป็นตึกทรงสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยเนาะแต่ที่นี่เขาจะเป็นเหมือนทรงบ้านเห็นไหมหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยเออ ก็สวยดีนะคะ แต่เงียบมากเลยนะคะไม่มีคนเยอะเหมือนในตัวเมืองใหญ่ๆนะคะแต่ร้านค้าก็ยังเปิดอยู่ เงียบมากเลย สวยอะ ตอนนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะมันก็เช็คอินโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ไม่มีวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าเออโรงแรมเป็นยังไงนะคะก็ขับพากันนะคะขับรถมาข้างทางนะคะก็เลย แวะนะคะนี่เลยจ้ะอันนี้จะเป็นกระต๊อบนะคะที่ขายของนะคะมีคุณยายนะคะขายของอยู่นะคะก็แปลกตาดีนะคะทรงเหมือนศาลเจ้าเลยเนาะส่วนมากของที่ขายก็จะเป็นพวก handmade นะคะทำเองอะไรเงี้ยเออถักผ้าพันคอ ถุงมือพวกรองเท้าพวกชุดอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีพวกน้ำหวานขายด้วยนะคะไอ้ที่เป็นกระต๊อบเล็กๆอันนั้นเป็น ที่เอาไว้อบ อบอ่าไส้กรอกนะคะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้ก็พากันมาเดินถนนคนเดินนะคะมาแล้วเมื่อเช้าแต่ฝนมันตกก็เลยเออแวะไปที่อื่นก่อนนะคะก็กลับมาเดินอีกรอบนึงนะคะนี่เลยจ้ะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> มาอากาศแย่มากนะคะฝนตกนะคะก็ เออวันไหนที่ขับรถอะไรเงี้ยเออแดดจะออกแต่ถ้าวันไหนที่ เราไม่ได้ขับรถไม่ได้ขับรถแบบเออจะแวะเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะสรุปฝนตกนะคะนี่เลยจากโรงแรมนะคะตอนเช้านะคะเพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยนะคะก็ภายนอกนะคะ ราคาก็ดีงามนะคะอาหารก็อร่อยนะคะนี่เลยนะคะคนเยอะมากเลยนะคะมาท่องเที่ยวนะคะคนฟิน ก็มีนะคะบางส่วนเนาะหมิวกับมิกานะคะลองสั่งอาหารโปแลนด์มาลองชิมดูนะคะปรากฏว่าซุปเขาเค็มมากเค็มแบบรสเกลือล่มนะคะรสเกลือความ เค็มมากจริงๆนะคะ กินแบบโอ้โหหิวน้ำมากเลยมิกะ ตอนนี้นะคะเราย้ายที่อยู่อีกแล้วนะคะ เราอยู่เมืองซูวัลกินะคะ ของเมืองโปแลนด์ของประเทศโปแลนด์นะคะ นี่โรงแรมนะคะ แล้วก็มาพักที่นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดินทางจะกลับฟินแลนด์คืนนะคะ ก็ทางก็จะมาทางนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ห้องของเรานะคะ เราเช่าไปวันนี้ เตียงสองเตียง เขาบอกว่าไม่มีเตียงใหญ่ให้ ก็เลยได้เตียงเล็กไม่เป็นไร นอนคนละเตียง วิวด้านบน นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ห้อง ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่รีกานะคะ ประเทศลัตเวียแล้วนะคะ ตอนแรกพวกเรานะคะจะแวะที่อ่าลิทัวเนียเนาะ แต่ฝนตกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รถติดมากๆเลยเลยเตลิดขับมานี่เลยนะคะ แล้วก็แดดดีมากแล้วก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเดินลมชมวิวนะคะ ชายหาดทะเลนะคะ บรรยากาศดีมากคนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะไปหานั่งดื่มเบียร์สักแก้วสองแก้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปหาอะไรกินนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะไปนอนพักผ่อน เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ เราต้องเดินทางไปเอสโตเนียอีกนะคะ แล้วก็จะกลับไปฟินแลนด์ เพราะว่าวันศุกร์นี้มิวก็จะไปทำงานแล้วนะคะ
Mitäs tää maksaa asunnon? Mitä onko se kyllä? Viisikymmentä, kyllä mä luulen, että meillä on täälläkin antaa sitä.
Iso.
Onko se niinku
แปดสิบ
kuusi euroa kilo?
อ๋อ ฝนตก ทำกล้องหายอีกนะคะ ดู ใส่ ใส่อันนี้เดิน เอาฝนตกนะคะ ได้ของมาหมดไปสิบยูโร <laughs> จ่ายตลาด ลีหาเอกาเอตาเว
Niin.
เอาปลาหมึก
Tässä on kaksi euroa kilo.
จะไข่ปลาแซลมอน ตอนนี้อยู่ลัตเวีย ก่อนที่จะกลับเอสโตเนียนะคะ แล้วก็ฟินแลนด์เนาะเราก็มาแวะนี่เลย ขาดไม่ได้ แอลกอฮอล์ shop alcohol shop ตอนนี้เราอยู่ที่ เอสโตเนียแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรกินเนาะ เดินมา ฝนก็ตก หาอะไรกิน
No.
ฝนก็ตก ชิมได้ไหม
Maksaa lasku. Nyt maksaa lasku. Vakuutus.
มาแล้วนะคะ หิวมากแล้ว จะกินพิซซ่า มีกะตามล่าหาบ้านพ่อนะคะ <laughs> ที่ เอสโตเนีย มาแบบจำทางไม่ได้ พ่อแกอายุเยอะแล้วมาจำทางไม่ได้นะคะ ยุงกูก็ไปเลยไว้เสียละ
Mm.
ห้าปีที่แล้วมา
Mikäkään tossakin oli joku talo kyllä.
เอ็น เตียดอะ
Olisiko se voinut olla toi?
น่ากลัวมากเลย ดู ตอนนี้กำลังจะกลับฟินแลนด์แล้วนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เที่ยว นะคะ ก็วันศุกร์ก็จะกลับไปทำงานแล้วนะจ๊ะ พรุ่งนี้วันพฤหัสก็จะหยุดอยู่บ้านนอนน่าจะสลบสลายนะคะ <laughs> ตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มครึ่งนะคะ เรือออกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไปถึง เฮลซิงกิก็น่าจะเที่ยงคืนนะมั้ง เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ขับไปถึงบ้านอีกก็น่าจะตีสามอะไรเงี้ย เออ กลางคืนรถน่าจะโล่งๆก็น่าจะ ไม่มี รถเยอะก็น่าจะขับเร็วหน่อย เข้าไปแล้วในเรือนะคะ เข้าไป บนเรือ เรือใหญ่มาก อู้ เหนื่อยไหม
ไม่
ไม่เหนื่อย <laughs> มีการนะคะ ขับรถไปหาบ้านของ บ้านของพ่อเขาอะที่ที่พวกเราไปเมื่อห้าปีที่แล้วใช่ไหม ไปหาไม่เจอจำที่อยู่ไม่ได้ พ่อแก่ๆแล้วแกมาไม่ได้นะคะ ก็เลย ไปดูหาที่ที่ไม่เจอ ก็เลยกลับมาคืนจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าพ่อแก อธิบายไม่ถูก ลองไปหาดูหาไม่เจอ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปบนเรือแล้วนะคะ ซื้อน้ำหอม กระเป๋านะคะ มาเดินดูเนาะ เมื่อกี้ไปฉีดน้ำหอมเสร็จ <laughs> ไปฉีดน้ำหอมจนตะลุมบนเลย นาฬิกา นาฬิกามีเสียแล้วมิกะ นาฬิกามีนะ
En tiedä.
มิวเลย มิวว่ามิกะมาดูเสื้อนี่ เสื้อนี่สวยหมูมิน
On se tavallaan ihan hieno, mutta
ไม่บอกให้มิกะลองหมวกนี้ไม่ลอง
olenko minä vähän tylsä, kun minä haukkakello.
Keep as close to the floor as possible.
ดูมิกะนะคะ
Move to the closest exit following the glowing strip light and guiding arrows.
จะมาดูลูกอม โซน ลูกอม <laughs> เยอะมาก
Please pay attention to the crew's
คนฟินอะกินลูกอมเหมือนเด็ก
Ajattelin, että minun salmiakkia voin katsoa jostain, mutta
instructions. Smoking in the cabin or on the car deck
มิสะ
en näe.
and in the ship's indoor spaces is prohibited. Smoking is permitted only in designated areas on the outer deck. Never throw cigarettes overboard. Only use the special ashtrays located in the smoking area. If you require more information about the ship's rescue equipment, the ship's crew will be happy to assist you in any way.
ลาบูลาบูลาบู
Thank you for your
Tuolla
มิสะ
attention and have a pleasant journey.
Tuolla on paljon kalliimpi. Suomessa on kaupassa paljon halvempi. Täällä on niinku kuusi euroa tommonen neljäsataaviisikymmentä grammaa. Se on niinku semmonen kaksitoista euroa. Joku kolmetoista euroa kilo.
Mm-hmm.
Suomessa kahdeksan.
นักเปรียบเทียบราคานะคะ เดิน เดินดู ไปที่ไหนก็เดินดูราคา เปรียบเทียบเอ้ยไอ้นี่ถูกไอ้นั่นเออตอนนี้มานั่งรอในรถแล้วนะคะ ก็รถคันหน้านะคะ เมื่อกี้เขามาบอกว่ารถเขาเสีย เดี๋ยวเขาจะขยับให้นิดนึงแล้วเราก็จะไปตรงกลางเนาะ ก็ขับไปบ้านเราอะประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะเพื่อนๆจากเฮลซิงกิไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วไหม
Kaksi ja puoli tuntia.
เกโล ฮะ
Niin, puoli yksi.
เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆถึงบ้านก็ตีสาม สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ตื่นแล้วนะคะหมิวก็รีบมาทำกับข้าวเลยเพราะว่าหิวมาก ไปได้เห็ดนางฟ้ามาแล้วก็ไก่มาจากรัฐไอเอสโตเนียนะคะ ก็เลยเอามาทำต้มยำต้มยำนะคะ ได้ตับมาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นผัดเผ็ดเพราะว่าเนื้อไก่มันเยอะมากเลยก็เลยอ่าเอามาแบ่งทำผัดด้วยนะ ผัดเผ็ดแบบนี้นะคะ นี่ น่ากินมากเลย ที่โปแลนด์อ่ะอยากได้เห็ดนางฟ้ามากๆ เพราะว่า ราคาไม่ได้แพงมากเนาะ แล้วมีขายเยอะที่ฟินแลนด์ไม่มีนะคะ เห็ดนางฟ้าตามห้างฝรั่งทั่วไป แล้วหมิวไปเจอ ตับแล้วก็ตีนไก่สดพวกเครื่องในวัวอะไรเงี้ย เออ มีขายด้วยตามห้างอะไรเงี้ย เออ ปกติ ไม่เคยเห็นนะที่ฟินแลนด์อ่ะ อันเนี้ยตีนไก่นะ ตีนไก่แบบสดๆนะคะ ของที่โปแลนด์อ่ะ เออ อยากเอามามากแต่ซื้อมาไม่ได้ ถ่ายวิดีโอไว้ในคลิป ใน GoPro แต่มันหายนะคะเพื่อนๆ ก็เลย เออ หาไม่เจอแล้ว ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ นี่เลยหิวมาก ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆนอนเพิ่งตื่นเนาะ ดูสภาพ อันนี้เป็น เบียร์มิกะไปซื้อมา ร้อนมาก พรุ่งนี้ midsummer แล้ว บรรยากาศ แดดแรงมากจ้า ฝุ่นตลบอบอวน ต้นมองต้นไม้ฝุ่นเยอะ ดูหลังบ้าน ดอกนั้นตายอ่ะ ที่เราซื้อมาเนี่ย ไอ้คล้ายๆแบบ แบบนู้นนะคะ อันนี้ต้นไม้ที่เราซื้อมา ปีนี้มะยมฝรั่งไม่ได้กินนะคะ ไม่มีดอกเลย เชอรี่ก็ไม่ ไม่มีผล มีผลนิดเดียวนกมากินแล้วหนอนมากิน มะยมฝรั่งก็ไม่มีนะคะ เห็นไหม ดู อันนี้ตาย ตายแล้ว วาย เหลืองเลย อันนี้ทำไมขึ้นนิดเดียว ถั่วขึ้นนิดเดียวเอง อืม ฝั่งโน้นก็ขึ้น